โอ้โหองค์นี้พี่ทวี ที่ไหนครับ เนื้อแบบนี้ไม่ต้องไปที่อื่นทุกคนเข้าใจเนื้อผงคุกลัก ถ้าคุณไปเจอผงคุกลักแบบนี้ในปูบุญปูสุก พ่อแก้วเครือวันก็แท้เลย รุ่นแรกปี2485นี่ เห็นป่ะดูรอยต่อยันต่ออักขระ
ดูที่อื่นมาตั้งนานดูที่นี่ไม่ถึงปีเข้าใจง่ายมากเลยครับพี่วัฒนัย
ผมก็ไม่รู้นะว่ามีอะไรบ้าง ก็ที่ เช่าไว้ในระหว่างที่แบบว่า นี่อ่ะเอากล่องไหนก่อน
น้ำเงินน้ำเงินครับเหลืองแดง
น้ำเงินนี่
พี่บอลไซโลบอกว่าปิดเขียว 37,000 ได้ไหม
แต่อันนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะโชว์ของก่อน
ครับ
อ่ะเรามาดูพระในกล่องกัน นี่ เอาอันนี้ก่อน อันนี้ที่ไหนครับ
องค์นี้ที่ไหนครับ พี่ทวีมาแล้วตัวจริงพี่ทวีมาแล้วพี่บอลไซโลบอกขอบคุณครับ
อันนี้เหรียญหล่อเมืองอ่างทองหลวงพ่อคำวัดโพปั้ม
พ่อคำโพปล้ำ
เหรียญหล่อยอดนิยมเมืองอ่างทอง
ผู้คำพี่สำลิดบอก
ปู่คำโพปั้ม นี่เหรียญหล่อที่แพง1 ใน 5ของเมืองอ่างทองเบี้ยก็หลักแสน
ใช่อุปชาคำ
อันนี้ ดูง่าย โอ้โหองค์นี้พี่ทวี ที่ไหนครับ เนื้อแบบนี้ไม่ต้องไปที่อื่นทุกคนเข้าใจ เนื้อเหมือนพ่อทาพะเนียงแตกรุ่นแรกไหม
เหมือนครับ
นี่
เจ้ามา
เจ้ามาวัดสามปื้ม
เจ้ามาครับดูง่ายสุดๆ
เจ้ามาวัดสามปื้มผมเอาว่าเนี่ย100,000ก็ซื้อไม่ได้
ใช่ ระวังพวกอวตารมาปิดนะครับพวกเราจะไม่ทันวิชาอธิเมส
ครับ ประทับใจกดโอเคโอเคผมก่อนนี่อันนี้ทางพิทวีอยู่แล้ว จันลอยหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา องค์เป็นหมื่นนะครับนี่ อันนี้ยิ่งเด็ด เนื้อผงคุกลัก ถ้าคุณไปเจอผงคุกลักแบบนี้ในปูบุญปูสุก นี่ หรือให้เป็นพ่อคีบสมถะ พ่อแก้วเครือวัน
อืม
ก็แท้เลย
ใช่
นะครับเพราะอันนี้คือพระรอดหลวงพ่อไหลวัดเขายี่สารเนื้อผงคุกรัก
ขออีก
นี่ อันนี้ ตอบหน่อยที่ไหน อันเนี้ยถ้าไปเอ็กซเรย์ดูข้างในจะมีตะกรุด
อืม
อันนี้คือเนื้อผงคุกลักหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา นี่ อันนี้ไม่ใช่พ่อเงิน อันนี้เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมเหรียญหมื่นกว่าบาทสวยๆ210เลื่อนสมณศักดิ์ เนี่ย ตอนนี้ท่านได้เป็น พระครูพูน
อืม
เป็นพระครูชั้นประทวน พระครูต่อด้วยชื่อตัวเองอันนี้คือชั้นประทวน นะครับถ้าเป็นพระครูชั้นสันสามัญจะเป็นชื่ออื่นเช่นพระครูปริมานุรักษ์
อืม
พระครูไพโรจน์มันตาคม
อ่า
อย่างเงี้ยจะไม่มีชื่อตัวเองแล้วก็เรียกว่าพระครูสัญญาบัตร
ใช่
ถ้าพระครูแล้วต่อด้วยชื่อตัวเองเนี่ย เป็นพระครูชั้นประทวน
พอพูนสุดยอด
พระบุญไผ่ล้อมแต่
เจ้ามา
เจ้ามาองค์เดียวก็นะอันนี้เก๊คืนเพิ่มให้50,000ทุกองค์นะครับ
สุดๆครับ
อันนี้แท้ดูง่ายเข้าใจง่ายไหมครับ นี่ แล้วเนื้อแบบนี้เป็นอะไรก็จะแท้หมดส่วนอันนี้ ที่ไหนครับ ชุดนี้เจ้ามาองค์เดียวก็
โอ้รู้เรื่อง กิมตึง
เอ้ยใครรู้เนี่ย
ประคำรอบกิมตึง
ปะคำรอบชุดกิมตึงสี่กรมอนแปงปกชุมพลประคำรอบ
กิมตึง ประคำรอบประคำรอบ
นี่พอคุณไปส่องดูเนื้อ นะฮะ เห็นป่ะโอ้คล้ายๆอะไรทำเสือ
ใช่ กิมตึงครับ
ชุดกิมตึงนี่เราไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นแล้วนะแท้ๆครับ
ทีเด็ดเลยโอ้โหโอ้โห
อ้าว ต่อไปชุด 37,000 โอ้โห
อ่า
อันนี้คือของ ปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
ปูบุญวัดกลางบางแก้ว
เอาหนังสือปู่บุญมา แล้วมีแบบนี้คุณเอามาขายผมได้นะ นี่ปู่บุญวัดกลางบางแก้ว มีในหนังสือปู่บุญ นี่มาพร้อมกับนะกีบบัวหลวงปู่บุญเนื้อชิน ซึ่งเอาเนื้อชินมาเหสวนพระกรุแตกหักจากกุวัดพระศรีสุพรรณมาหล่อทำ นี่ตามด้วยรูปหล่อพระเต๋ปี16 นี่ตอกสามง่ามปี16พระที่เสกปี16ทำไม คงกระพันชาตรีเพราะปี16มีเลิกเสาห้า
ใช่
1636เนี่ยเป็นปีที่มีเลิกเสาห้า พระที่เสกปี1636จึงมักมีที่ตั้งคงกระพันชาตรีปู่ใจวัดเสด็จ ปู่ใจวัดเสด็จโอ้นี่เป็นไงคุณดูดิพระแท้ๆปู่ใจเสด็จก็หมื่นกว่าบาทแล้ว นี่ นะ กติกาของเพจผมเก๋คืนเพิ่ม ไม่ได้คืนเต็ม
ใช่ โอเคโอเคโอเคพี่พันโล
อันนี้ นะแหวนเนื้อเงินลงถมโหนี่หายากพระศรีอานวัดไร นี่ แล้วก็อันนี้โอ้โหลงถมพระอ่วมวัดไซ หายากจริง เหรียญลงถมเนี่ยเป็นเหรียญที่ผมบอกเลย ทำซ่อมถมไม่ได้นะมีแต่ชำรุดหมดไปทำใหม่ไม่ได้ลงถมใหม่เหมือนลงยาไม่ได้ คราวนี้ถึงกล่องเหลืองโหยไม่อยากจะส่องเดี๋ยวกรี๊ดตรงนี้ แท้ไหมครับเพื่อนๆ
แท้ไหมครับ สวัสดี
อันนี้เป็นในบาทวัดอินนะ
แท้ในบาทแท้ครับ
คนที่รู้เรื่องพระกูในบาทวัดอินทร์กำแพงเพชรสังขารรู้พระสมเด็จโตยุคปลาย
แท้สมเด็จสวยมากแท้ครับแท้สิครับกล้องเรื่องใครได้ครับ
ใครจะไปปิด
สุดยอด ยินดีด้วยครับโคตรสะใจเลย
เอานี้ก่อน อันนี้เหรียญอะไรครับ
องค์นี้เหรียญอะไรครับพ่อแก้วพวงมาลัยครับ หลวงพ่อแก้วครับ
แทบจะไม่ได้เห็นตัวจริงกันแล้วครับเหรียญหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย
พ่อแก้ว2459
แบบนี้เท่าไหร่ สวยๆ200,000 แบบนี้เอาบ่อๆเลย
ใช่
เอา40,000พอ
แบบนี้เอา40,000พอ
นี่แบบนี้ตี40,000พอ คุณหาได้ไหม40,000นี่ราคาถูกกว่าพ่อเนื่องอีกนะราคาถ้ากระเต่าปลดหนี้ปูหลิวปี36สวยๆ
เบอร์ต้นอีกแล้วครับเหรียญนี้
นี่
พอแก้ว42,000ได้ไหมครับหามานานพี่วีระ
42,000ส่วนเหรียญนี้ พ่อโตวัดคู รุ่นแรกปี2485ตรงปี นี่ เห็นป่ะดูรอยต่อยันต่ออักขระ2485พอโตวัดคูนี่มีลูกอมนะที่ก็บอกลูกอมห่อนะห่อเนี่ยห่อฟลอยอ่ะ ฟอยที่เป็นฟอยสีขาวๆอ่ะ นี่เนื้อเงิน เราเห็นเนื้อเงินแบบนี้เราเข้าใจได้ทันทีวันนี้คือพระปี2485ตรงปีเห็นไหม โอ้โห ทองแดงยัง 20,000 เลย
ใช่
2485เป็นปีที่ประเทศเราเกิดสงครามโลก พระอะไรที่สร้างในปี2485ได้ต้องได้รับเกียรติอย่างมากในตอนนั้น อ่ะแบบนี้เอา 25,000 บอ เนื้อทองแดงก็ 20,000 นะเงินหาไม่ได้แล้ว
ใช่
อ่ะ เอาไป 65,000
วันนี้พี่โอ๊ตนิ่งมากเอาใจไปเลย
อันนี้ที่ไหนครับ
พี่เก๋า
ครับพี่ขาว
จากอินโดจีนองค์นี้ที่ไหนครับ
ฮะ องค์นี้องค์เดียวนี้กรีดการ์ดสะเทือนเมืองปทุม ตัดตลับเพชรให้ด้วย
อาจารย์เปิงอาจารย์เปิงพ่อพุทธวัดวังเวียน
พอผุดวังเวียนก็ต้องมี แสนฝ่า
ใช่
แต่นี่อาจารย์เปิงวัดชินครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักอาจารย์เปิงวัดชิน ลดองศาแอร์ให้เหลือ24แล้วก็เปิด ลมให้แรงหน่อย แท้ไหมครับคุกลักแบบนี้ ผมใช้คำว่าดูง่ายสบายตา เห็นป่ะ คุณไปเจอเนื้อเนี้ยในพ่อแก้วเครือวันในปู่สุขปากคอมะขามเท่าในปู่ยิ้มวัดหนองบัว คือแท้อัตโนมัติ
โอเคโอเคโอเค
ทำไมดูเก่ากว่าของเซียนใหญ่
thank you
กลับ
โอเคโอเคแล้วก็ thank you
อาจารย์เปิงองค์เดียวก็ต้องมี 6-7 หมื่นใช่ป่ะ
ใช่
ถ้าวัดสะพานสูงก็ต้องเนื้อแบบเนี้ย3 องค์นี้ทะลุแสน
ใช่ครับ
ยังไม่จบ ที่ไหน เก๋คืนเพิ่มให้ 50,000 ปทุมธานีรู้จักแต่ปู่แล้วพี่อาจจะรู้จักแต่ปู่เหมือนลงหีบ แต่ปทุมธานีอ่ะผมรู้จักตั้งแต่พ่อลำวัดกลาง อาจารย์เปิงวัดชินนะปู่เทียนวัดโบสถ์ปู่เหมือนลงหีบ นะใช่ไหมครับโอ้ยังมายุคหลังพ่อเสงบางนาพระครูละมูลปู่เอี่ยมวัดหง
นั่งยอง
นี่อันนี้ที่ไหน อันนี้คืออาจารย์ปานเขาอ้อ หลายหมื่นนะพื้นที่เล่นเป็นแสนนะครับอาจารย์ปานเขาอ้อ
เขาอ้อ
นี่ไปดูอาจารย์ปานเขาอ้อไม่เจอแท้ๆนานแล้ว
พัทลุง เขาอ้อ
นี่ ดูทองแดงทางใต้เห็นไหมโหเข้มข้น
เขาอ้อครับอาจารย์
พอเห็นเนื้อทองแดง ข้างในแบบนี้ แท้ไหม พระแบบคือเพจผมอ่ะจะเอาแต่พระแบบนี้มาให้เพื่อนๆเพราะพระแบบนี้นี่คืออมตะพระเครื่องซึ่งหาข้อมูลในหนังสือเก่าๆ search Google ได้แล้วเซียนตัวจริงนักสะสมตัวจริง เขาจะหาแต่แบบนี้กันเก็บแล้วชนะ
มีแต่ของหายากทั้งนั้น
เก็บแล้วไม่ลดความนิยม แล้วพุทธคุณสบายใจ
อาจารย์ปานเขาอ้อ
ต้องจะน็อตดูไบเนี่ยนี่พระใต้ ยังเอาไปแม่กองอีก นี่ พ่อเกียร์ภูมิลิน เหรียญหล่อพ่อเกียร์วัดภูมิรินทร์เนื้อเมฆพัดอ้าว อันนี้130,000อ่ะเพื่อนๆว่าโอเคยังเกินยัง ฮะ
เกินยังครับพี่
อ่ะนะอันนี้ต้องถือว่าแถมนะนี่ปิดตาปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
โอ้โห
ปิดตาเพราะชมวัดสิงห์เพชรบุรีอันนี้ยอดนิยมครบๆเลย
ใช่
แต่เราอย่าลืมสิ่งนี้ เราอย่าลืมสิ่งนี้ ผงยาจินดามณีวัดกลางบางแก้ว ดูง่ายไหมครับ
สวยมากผงยา
ผงยาจินดามณี
เกินแบบเยอะๆพี่ผมลิขิต พิมพ์อาจารย์พา
นี่ ครับ
ผงยาพิมพ์นี้ไม่เคยเห็นที่ไหน
มีครับมีในหนังสือครับ เก่าไหม
เกินคุ้ม
นี่ตะกรุดใบลาน
โอ้โห
พอกผงจุ่มรัก
กล้องนี้ทะลุโลกเลยครับ
อ่ะมา
พระชัยครึ่งซีกวัดกลางบางแก้ว
โอ้ดูดิเวลาแท้ๆนี่มันจัดไหม อ่ะก็ชุดนี้
มีอีกไหมครับสุดยอดเลย
ถุงนี้ 8,000
ถุงนี้เอา 8,000
ผมรวมเป็นถาดใหญ่ถาดเดียวเลยได้ไหม ก็พี่ๆคิดจะผมซื้อพระวันหนึ่งประมาณนี้
ปิด 8,000 คุณอาทวี
พี่ทวีปิด 8,000
พี่ชาวพลไม่ทันพี่คณาทิพย์ไม่ทันพี่พีรพันธ์ไม่ทันนะครับสันผ่านชัดเจนอยู่แล้วครับคุ้มกันไปเลยแย่งกันปิดสนุก ไปเลยประมูลปิดตรงเวลาไม่มีดึงแหละครับของจริง
เอาว่าองค์เดียวก็ เฮ้ย
อ๋อพี่ชาววัดนนท์บอกว่าป้าโจ๊กเองครับ
พี่ชวนนท์
พี่
ดิเพราะเดิมองค์เนี้ยใครๆก็คิดว่าเป็นเมกะพัด
ใช่
เป็นเนื้อสำริด
คุณอาทวีได้นะครับชุดนี้ 8,000 บาท
เพราะเดิมองค์นี้เป็นเนื้อโลหะนะเป็นสำริดครับไม่ใช่เมกะพัด พี่จีได้เพราะเดิมได้รูปเหมือนพ่อเงิน พอเดิมก็เกินหลักพันแล้วล่ะ กิ่งวัดประสาท อ่ะมา ไม่เห็นพระเลยเอาหมื่นเดียว
นี่ไม่เห็นพระเลยพี่เอา10,000ครับ พิมพ์ปิดแล้วตามด้วย10,000ครับ ปิด 10,000โอ้โหปิดกลับมาเต็มเลยไม่ทันนะพี่นะ
มีอะไรบ้างเฮ้ยพ่อกลวยนี่ พ่อกลวยยุคต้นเลย ถอดพิมพ์มสัน ไหลยกนี่พ่อกลวยยุคต้น ต่อด้วย เหรียญสมเด็จโต 2495 เหรียญวัตถุมงคลวัดระฆังก่อนปี 2500 ตอนนี้แล้วความนิยมอย่างสูง ซึ่งผมบอกแล้วว่าสุดท้ายแล้วพี่ๆไม่ต้องอะไรเลย นี่อันนี้เป็นปิดตานะ แหวนปิดตารูปปูแหวน อันนี้เป็นเขี้ยวพร้อมสายสิญจน์ พอกลวยอ่ะก็เกินแล้วนะครับเพราะเดิม พลาสติกสีดำพร้อมเลี่ยมเดิม ใครได้ไปกดโอเคโอเคหน่อย แต่ทีเด็ดก็ต้องอยู่ที่องค์นี้ครับ นี่
โอเคโอเคโอเคพี่
เนี่ยพระเชียงแสน
ใช่
นี่เชียงแสนโอ้โหเสียดายนะเดี๋ยวเขาถัดไว้เห็นไหมเนี่ยเชียงแสนหลังมันจะดีเห็นป่ะต้องต่อแบงค์ต้อง ผมต่อให้ฟรี นี่ พระเชียงแสนแล้วก็ ตบท้ายด้วยที่ พระสมเด็จ สมเด็จแบบนี้ก่อนปี 2500 แล้วเนี่ยถอดพิมพ์อะนะถอดพิมพ์จากพระสมเด็จโต อ่ะมาอันนี้เป็นที่ผมซ่อมให้ฟรีนะ โคตรเสียดายอะแบงค์ หายากเชียงแสนแล้วแบบเต็มเต็มองค์เลย
โอ้โห
สามเหรียญบนก็หมื่นแล้วอ่ะมาต่อไป